嗯嘛啦啊啦，嗯嘛哒啊哒，嗯嘛啊哼，我。
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไอซ์อีกแล้วนะคะ ใน Keep Me on Ice ค่ะ ไอซ์นะคะ จะพาทุกคนค่ะ มาดูเครื่องล้างหน้าค่ะ เครื่องล้างหน้า สอง ตัวที่ไอซ์เลือกมาเนี่ยนะคะ เป็นเจ้านี่เลยค่ะ มินิโซค่ะ Battle กับเจ้า Xiaomi inface Sonic Facial Cleansing Brush คือ สอง ตัวเนี้ยราคาเนี่ยมันใกล้กัน คือเลือกที่ราคาแบบไม่เกิน ห้าร้อย มานะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนดีกว่านะคะ Xiaomi inface Sonic Facial Cleansing Brush ค่ะ คือจริงๆแล้วว่าใช้แล้วนะ ใช้มาหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ อันนี้มีที่ชาร์จให้นะคะ เจอที่ชาร์จก่อนเลย คือมันเป็นระบบแบบชาร์จในตัวเนาะ ไม่ต้องใส่ถ่าน กล่องเขาก็จะมาแบบนี้เลยเนาะ packaging เขาก็คือเนี่ย แกะออกมานะคะ ก็เราจะเจอเจ้าตัวล้างหน้านี้นะคะ ไอ้เจ้าตัวเนี้ย ก็คือสมมุติเวลาเราใช้เสร็จใช่ปะ เราก็วางได้เลยแบบเนี้ยแบบผึ่งทิ้งไว้ได้นะคะ แล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกนะ มันก็จะมีทั้งสีชมพู สีเทา เขียว เหลือง แล้วก็การทำงานเขานะคะ ปรับได้สามระดับนะคะ ก็คือมันจะมีระดับแบบเบาสุด ระดับกลาง แล้วก็ระดับแบบสั่นแรงๆไปเลยนะคะ เจ้าซิลิโคนตัวนี้เนี่ย เกรดการแพทย์ค่ะ ก็คือจะทำให้ผิวหน้าไม่ระคายเคือง จะลองเปิดให้ฟังนะคะ อ่า นี่ เสียงไม่รู้จะได้ยินกันไหม ปรับไปเป็นระดับสองและระดับสองนะคะ แล้วก็พอระดับสามมันก็จะแบบสั่นแรงนิดนึงอะ แล้วก็ถ้าปิดก็แค่ปุ๊บ กดค้างไว้นะคะ ชาร์จแบตก็ปกติเนาะ ก็รอให้แห้งแล้วก็เอาอันนี้นะคะ เสียบชาร์จ ขณะที่ใช้งานเนี่ยนะคะ เก้าสิบ วินาทีเขาก็จะตัด ก็คือเครื่องมันก็จะดับลง ไอ้เก้าสิบ วินาทีอะที่เขาบอกมาเนี่ย มันไม่มีผลว่าล้างหน้าดีที่สุดด้วยวินาทีที่ เก้าสิบ มันไม่ใช่นะคะ จริงๆแล้ววินาทีที่ดีที่สุดที่ล้างหน้าก็คือ หกสิบ วินาที แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนที่ไปอ่านเจออะ คือเขาตั้งใจทำมาเพื่อให้แบบเผื่อเราลืมปิดเครื่องมันก็จะดับให้อัตโนมัติอย่างเงี้ย ทีนี้เนี่ยนะคะ วิธีใช้บีบ cleansing ของเราหรือว่าโฟมล้างหน้าก็ตีฟองมานิดนึง หรือถ้าเราเป็นแบบ cleansing อย่างไอใช้ Acne Aid อย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องมีฟองนะ ก็ทาโปะหน้าเข้าไปเลยใช่ไหม แล้วก็เอาเจ้าตัวนี้นะคะ ถูหน้าของเราตามแนวขนนะคะ อ่ะทีนี้เราก็ถูถูวนไปก็ค่อยๆเนาะ ซึ่งพอเราใช้เสร็จใช่ไหม เราก็ล้างด้วยน้ำเปล่า แล้วเจ้าตัวนี้ทำความสะอาดยังไงก็ล้างน้ำเปล่าเหมือนกัน แล้วก็ตั้งปึ๊กไว้เลยนะคะ แล้วก็ระวังนะอย่าไปชาร์จตอนมันเปียกอยู่นะคะ ทีนี้มาดูถึงผลลัพธ์ของการใช้งานเจ้าตัวเสี่ยวหมี่นี่กันบ้างนะคะ คือใช้นานมาหนึ่งสัปดาห์เลย สิ่งที่ชอบนะคะ ราคาดีเนาะ ไม่แพงเกินไป ไม่ถูกเกินไป แล้วก็จับถนัดมือคือมันเล็กดีอะ แล้วก็ชอบตรงที่ขนแบบหนากลางนุ่ม อันนี้หนา อันนี้กลาง อันนี้นุ่มเห็นไหม แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนถ่านเนาะ ชาร์จได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนที่เขาจำกัดเวลามารอบละ เก้าสิบ วินาทีอะ เอาจริงๆอะไอใช้แค่ ไม่ถึงอ่ะ มันไม่ถึง เก้าสิบ คือไม่เคยใช้จนมันตัดไปสักทีนึงอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆบางคนแบบแต่งหน้าเยอะ เราก็แค่เปิดขึ้นมาใหม่ ที่ไม่ชอบเลยนะ มันมีกลิ่นอ่ะ กลิ่นซิลิโคนเขาอ่ะ เออ มันมีกลิ่นนะ เหมือนมีกลิ่นพลาสติกอยู่บนหน้าเราอะไอ้ที่ระดับที่เขาบอกมาสามระดับเนี่ยนะ เอาจริงๆไอใช้แค่ระดับหนึ่งนะ เพราะว่าสองเนี่ยลองวันแรก หน้ามันแบบมันแอบเจ็บเลยนะ คือมันตึงเอียดเลยอะน่าจะผิวบอบบางด้วยอะไรด้วยเนาะ เออ แต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่เป็นอะไรต่อมานะคะ ตัวที่สองกันบ้าง คือมินิโซะนะคะ เขาก็จะให้มาแบบนี้เลยนี่ มีกล่อง มีแพ็กเกจอะไรมาใช่ไหมคะ เราก็แกะออกมาคืออย่างแรกเลยอะมาพูดถึงราคากันก่อน ราคามินิโซะตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาท เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้แพงไปไม่ถูกไปเหมือนกัน รูปลักษณ์เนี่ยมันก็จะเป็นเนี่ยลักษณะคล้ายๆทรงไข่ มันมีหลายสีนะคะ มีเขียวฟ้าม่วงมีชมพู ตัวเนี้ยสิ่งที่มันพิเศษคือมันมีขนด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลัง ขนแปรงด้านหน้าเนี่ยเขาบอกว่าที่มันมีความละเอียดกับความไม่ละเอียดมากอะ่ะ เพราะว่าเขาอยากให้เราทำความสะอาดผิวหน้าในบริเวณที่มันต่างกัน แล้วก็เขาเคลมมาเลยอะเจ้ามินิโซเนี่ยจะเป็นเครื่องล้างหน้าที่ล้างหน้าเราอย่างนุ่มนวลแต่สะอาดล้ำลึก โดยที่ไม่ทำให้เกิดการเจ็บหน้า ช่วยทำให้สิวอะไม่กระจาย แล้วก็ขนตรงที่มันละเอียดละเอียดเนี่ยนะคะ เขาก็บอกว่ามันช่วยปรับทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยสว่างกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ส่วนตรงมุมหัวบนสุดเนี่ยก็คือจะเอาไว้ซอกซอนตรงแบบซอกจมูกได้ดีนะคะเนี่ยตรงเนี้ยอืมซึ่งจริงๆนะด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบที่คอเอาไว้ผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วอะค่ะเนี่ยอันเนี้ยด้านนี้เนาะอ่ะเราลองมาเปิด น้องเขาก็จะสั่นได้แค่ระดับเดียวเลยนะ มันไม่ได้มีปรับระดับนะคะ เสียงมันจะดังกว่าเจ้าเสี่ยวหมี่ไม่มีการแบ่งรอบการสั่น คือมันก็จะแบบระดับเดียว แล้วมันก็ไม่ได้มา เก้าสิบ วิตัด มันไม่มีระบบชาร์จแบตในตัวนะ ใช้ถ่าน เอ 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 หนึ่งก้อนเนาะ ก็คือเนี่ยบิดตรงนี้ออกมานะคะ เราก็จะได้ถ่าน ก็ออกมาปกติเนาะ เอ๊ะ อือฮึ ติดยังไงวะ ทำไงดี ส่วนวิธีใช้ของเจ้ามินิโซะนะคะ ก็จะเหมือนกันกับเจ้าเสี่ยวหมี่เลย ก็ใช้ cleansing ปกติบีบมา หรือจะใครเป็นโฟมฟองก็ตีฟอง แล้วก็มาพอกหน้าแล้วก็ถูไปตามแนวขน พอใช้เสร็จก็ล้างน้ำเปล่าที่หน้าเรา เสร็จแล้วก็ล้างเจ้าน้องคนนี้นะคะ ให้สะอาดด้วยน้ำเปล่าเหมือนกัน ลองใช้มือกับใช้แปรงอันเนี้ยมันความต่างมันเห็นชัดเลย เรารู้สึกว่ามันสะอาดระดับหนึ่งกับสะอาดแบบหมดจดอะความรู้สึกหลังจากที่ใช้เนี่ยนะรู้สึกสะอาดแต่ว่าไม่เอียดไม่เจ็บผิวหน้านะคะ เจ้าตัวมินิโซะส่วนที่ไม่ชอบก็คือมันชาร์จแบตไม่ได้อย่างที่บอกเนาะมันไม่ได้ชาร์จในตัว คือเราก็ต้องมาแบบหมุนเปลี่ยนถ่านแต่ว่าเอาจริงๆเห็นเขาบอกว่ามันประหยัดนะ มันเป็นระบบประหยัดพลังงาน คือมันใช้ได้ประมาณแบบสี่ร้อยครั้งเลย คือมันก็นานอะดังนั้นถ้าจะให้เปรียบเทียบเลยนะคะ ก็คือ ราคาของทั้งสองยี่ห้อเนี้ยมันก็คือเป็นอะไรที่ดีเลยนะ มันไม่แพงไปไม่ถูกไป แต่ว่าไอแอบเทใจมาที่มินิโซะตรงที่มันเข้าใจเรามันเนี่ย ตรงเนี้ยมันซอกซอนจมูกได้ดีกว่า ตัวนี้มันซอกไม่ค่อยได้อะค่ะจริงๆรูปลักษณ์ภายนอกอะชอบอันนี้ เพราะว่ามันเบามือถนัดมือคือมันเบาเหมือนกันนั่นแหละ อันนี้มันก็เบาแต่อันเนี้ย ถือดีๆ อันเนี้ยแอบหนักกว่านิดนึง ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งของมินิโซะก็คือมันมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนาะ อันนี้อยากจะถูคออะเซลผิวที่ตายแล้ว อันนี้ซอกจมูก อันนี้ผิวหน้า แต่อันเนี้ยเห็นปะด้านเดียวจบเลยอะด้านหลังก็ไม่มี แล้วก็ขนแปรงเนี่ยนุ่มทั้งคู่นะคะอันนี้แพ้เขาตรงอะไรรู้ไหมอันนี้มีกลิ่นไง มันดมได้นะทุกคน ไม่เชื่อลองไปซื้อมาดมได้เลย คือเนี่ยมันมีกลิ่นอะมันอธิบายไม่ได้ขนาดดมตอนนี้ยังได้กลิ่นเลย แต่ว่าอันเนี้ยคือเขาไม่ได้เคลมว่าเกรดการแพทย์อะไรนะ แต่ว่าไม่มีกลิ่น แต่ว่าทั้งคู่ก็ดีหมดนะ ตรงที่มันไม่ได้มีสิวขึ้น คือต่อให้มันมีกลิ่นอะไรอะก็ไม่ได้มีสิวขึ้นนะ แต่ว่าไอไม่ชอบที่มันมีกลิ่นของเจ้าเสี่ยวหมี่ เสียงตอนสั่นเนาะอ่ะลองลองลองซิ อันเนี้ยคือเสี่ยวหมี่ระดับหนึ่งกับ เอ่อมินิโซะระดับที่มันปรับอะไรไม่ได้ จะสังเกตได้ว่าน้องมินิโซะเสียงดังกว่า อันเนี้ยมันจะเสียงทุ้มกว่า คือไอ้แอบลองใช้แบบว่าคนละข้างเลยอะเปรียบเทียบ ส่วนระดับความสั่นเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่ามินิโซะเขาจะให้ระดับความสั่นมาแค่ระดับเดียวอะคือระดับที่เขาให้มาน่ะดีแล้ว ส่วนเจ้าเสี่ยวหมี่เนี่ยคือถึงให้มาสามระดับนะ แต่ไอ้ก็ใช้ระดับหนึ่งอยู่ดีไง ขนาดแค่สองยังรู้สึกเจ็บผิวหน้าเลยอะไอในคู่มือที่เขาให้มาเขาก็บอกนะว่าเออมันแล้วแต่คนเหมือนกับว่าคุณก็ปรับระดับเอาแล้วกันนะว่าแบบถ้าหน้าคุณรู้สึกเจ็บหรือระคายเคืองก็ลองปรับระดับ แล้วก็การตัดรอบ เก้าสิบ วิ ถามว่าที่เขามอบให้เรามาเนี่ยมันมีว้าวอะไรไหม คือไอ้ก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้น แต่ว่ามินิโซะติดอยู่นิดเดียว ตรงที่ถ้าถ่านหมดอะก็ต้องมาซื้อเปลี่ยนใหม่ แต่ว่าเอาจริงๆมันก็ใช้ได้นานอะใช้ได้นาน แต่ว่าถ้าใครที่คิดจะซื้อนะคะ เนี่ยแล้วลังเลอยู่ว่าเอ้ยเราอยากซื้อเครื่องล้างหน้าที่มันราคาแบบไม่ถูกเกินไปจนน่าตกใจ แล้วก็ไม่ได้แพงเกินไปราคากลางๆ ไม่เกินห้าร้อยบาทเนี่ยไอว่านะคะ ถ้าลังเลระหว่างเสี่ยวหมี่กับมินิโซะนะ แต่ตัดสินใจไม่ได้นะไอขอบอกเลยว่าเลือกมินิโซะค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน คือขอ confirm ด้วยการใช้งานด้วยหน้าที่ใช้มาแล้วนะคะ คือไม่มีกลิ่นแล้วก็ซอกซอนได้ดีจับถนัดมือใช้ได้สองด้านระดับการสั่นนะเหมาะกับผิวหน้ามันไม่ได้เจ็บหน้าไม่ได้เอียดเกินไปในทุกๆเช้าของการตื่นนอนทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้มันแบบเฮ้ยเราเป้าหมายวันนี้เราสำเร็จแล้ว ยกตัวอย่างในการล้างหน้าด้วยเครื่องเนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ดีเลยก็ wake up with a purpose นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ต้องอย่าลืมเลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ไอด้วยนะ วันนี้นะคะไอก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไอจะเอาอะไรดีๆมานำเสนอ อย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Three, two, one. 嗯嘛，啦啊啦，嗯嘛，哒啊哒，嗯嘛，啊哼，我的心哦，嗯嘛，啦啊啦，嗯嘛，啊哒嗯嘛，啊哼，我的心哦，嗯嘛。